วันนี้ทำแกงมัสมั่นเนื้อกินจ้าดู ตอนทำลืมเอาให้ดู ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มี รวน เนื้อวัวใส่กะทิ ใส่เกลือ แล้วก็พอรวนเสร็จนะ เราก็ตั้งเตาถ่านเลย เอามาตุ๋น เนี่ยเอามาตุ๋นแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าทำคลิปมันจะยาวไง แล้วก็เลยมาถ่ายให้ดู วันนี้ทำแกงมัสมั่นกันจ้ะ รวนเนื้อใส่กะทิ ก่อน แล้วก็พักไว้ พักเสร็จ เหมือนมันสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ พอพักเสร็จเราก็ เอาออก ออกเสร็จเราก็มารวน อ่าพริกแกง พริกแกงใส่กับกะทิ พริกแกงใส่กับกะทิแล้วก็มาใส่เครื่องของเขาต่างๆลงไปพร้อมกัน แล้วก็จุดเตาไว้รอเลย แล้วก็มาตุ๋น เนี่ย ตุ๋นให้มันเปื่อยค่ะ ให้มันเปื่อยทุกอย่าง ทั้งหอม ทั้งมัน ทั้งเนื้อ ทั้งถั่วลิสง ปรุงรสตามที่เราต้องการนะคะ แกงมัสมั่นเนื้อ เนี่ย แต่ถ้าทำคลิปอ่ะมันยาว เพราะเราตัดต่อไม่เป็น เราถ่ายเอา ใครทำเป็นก็ ทำได้จ้า แต่เราทำ ไม่ค่อยคล่อง เราก็ทำถ่ายอยู่อย่างนี้แหละให้ดู อยากกินแกงมัสมั่นกัน ดู นี่ดูเนื้อเขา นี่ดู ซื้อเนื้อมาโลหนึ่ง โลหนึ่งก็อยู่ประมาณสามร้อยเนาะ คือยัง ยังไม่เปื่อยหรอก ดูเตาถ่าน ทุกอย่างต้อง ทุกอย่างถ้าเราจะทำอะไรเราต้องล้างให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อนๆ ล้างแล้วค่อยมาทำ พากันทำ แกงมัสมั่นกินค่ะ เพื่อนๆจ้า ทุกวันนี้ทำอะไรมันก็ง่าย ถ้าเราเข้าใจทำ แต่เราไม่ต้องไปตุ๋นแก๊สแล้ว เรามีเตาถ่านเราก็มาตุ๋นถ่านนี่แล้ว ไม่ต้องเปลืองแก๊สด้วย รอได้เวลาก็เดี๋ยวก็มากินกัน ถ้าไม่กินก็เก็บไว้ตอนเย็น เดี๋ยวกินไม่หมดก็อุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำมันแห้งๆ น้ำมันแห้งๆ ชิมแล้วมันโอเคแล้วนี่ แกงมัสมั่น ไปทำดูนะ รวนเนื้อใส่กะทิก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นก็มารวนพริกแกงใส่กะทิ แล้วค่อยมาเอาเนื้อเราใส่ แล้วก็ปรุงตามที่เราต้องการ ใส่มะขามเปียก แล้วก็เกลือน้ำปลา น้ำตาลอะไรก็ปรุงไป นี่ หอมหอมเพื่อนๆ หอมมากเลย หอมแบบสุดๆสุดๆเนี่ยเราต้มแบบเตาถ่านแบบบ้านๆแล้วนะ ข้างบ้านนะเนี่ย อยู่ในบ้านแต่ไม่ได้แล้วมัน ถ้าทำกลางคืนอยู่ในครัวใช่ป่ะ นี่เรามีเวลาเราก็เลยทำกลางวัน นั่งทำตอนประมาณบ่าย บ่ายสามแล้วมั้งนี่ ดูท่าทาง ยังไม่ได้เตรียมไอ้นั่นเลย เตรียมเครื่องของโจ๊กเลย มานั่งทำแกงมัสมั่นดูก่อน นี่ เฮ้ย น่ากินไหมล่ะ เดือดผุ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 ด ตัดต่อไม่เป็นหรอก เราก็ถ่ายให้ดูอย่างนี้แหละ วิธีทำก็ง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจทำกับข้าว ไม่ต้องไปตุ๋นแก๊สตุ๋นอะไรหรอก ตุ๋นเตาถ่านนี่เลยแหละ ถ่านถุงนึงเนี่ย ถ้าเนื้อไม่เปื่อยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม น้ำมันไม่แห้งอ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนๆ เปื่อย อร่อยกว่าเตาแก๊สอีก เราว่า ดูมันหยดใส่เตาแก๊ส ไอ้เตาถ่าน มัน มัน มันอันนี้แรง นี่ดู ดูเนื้อแต่ละก้อนดิ เฮ้ย น่ากินไหมล่ะ แต่ถ้าคนทำไม่ได้ คนทำไม่กินเนื้อนะบอกไว้ก่อน แต่คนที่บ้าน คนที่บ้านเนี่ย กินเนื้ออยู่สองคน ไม่กินสองคน เนี่ย ดู มีคน เขาอยากกินเขาเลยให้ทำให้ เราก็เลยลองทำ มันก็โอเคนะ แต่กลิ่นมันแบบอย่างแรงเลย กลิ่นเนื้อ เราก็ทำให้นะ นี่ สุดยอดไหมล่ะ ไม่กินเนื้อแต่ทำเนื้อได้ แล้วก็มานั่งถ่ายให้ดูด้วย ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันทุกวัน นี่ค่ะ ทำง่ายๆ รวนเนื้อใส่ กะทิ หางกะทิก็ได้ หัวกะทิก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วก็มารวน พริกแกงมัสมั่นใส่กะทิ ก็ปรุงตามที่เราต้องการ เราจะใส่แต่ไม่ใส่พวกซอสพวกอะไรนะ ใส่แค่น้ำปลาแล้วก็เกลือ แค่นั้นน่ะ มันรู้สึกมันจะออกรสชาติโอเคอยู่นะ พอเห็นให้ให้คนที่เขากินเนื้อมามามาชิม นี่ค่ะ เชื่อเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไปจนเนี่ยจนจนถ่านหมดนะถ่านถุงหนึ่ง คิดว่าคงน้ำแห้งลงไปพอดีแล้วก็เปื่อยโอเค นะคะ เขาบอกเขาจะไปกินกับขนมปังตอนเช้า เราก็ไม่เคยกินหรอกนะ ไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ